เก็บเงินไม่อยู่มาดูที่กระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะว่าเก่าขาดมีได้หลุดลุ่ยหรือเปล่า ถ้ากระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ ตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยจะถือว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ไม่เป็นมงคล เงินจะไม่อยากอยู่ค่ะ เหมือนเราค่ะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เก่าสกปรกรกเราก็ไม่อยากอยู่ใช่ไหมคะ เราเลือกได้เราก็อยากอยู่ที่ที่เป็นมงคล เงินเขาเลือกได้นะคะ ว่าจะอยู่กับใคร นั่นเป็นที่มาของหลายคนนะคะ นิยมมาเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์มงคลค่ะ เพราะกระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงินนะคะ และที่สำคัญที่สุดลองเช็คที่กระเป๋าสตางค์ของเราดูนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ซิปรอบอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์แบบพับแบบนี้นะคะ เงินจะต้องเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบค่ะ จะมีความลับหนึ่งที่คุณคาเมดะจูเนชิโร่เจ้าของหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ได้เคยพูดถึงในเรื่องของการเงินไว้นะคะ ว่าเงินเขาจะไม่ชอบให้พับ ให้เราปฏิบัติกับเขาเหมือนแขก VIP หาบ้านที่น่าอยู่บ้านที่เป็นมงคลให้เขานะคะ ซึ่งเงินต้องใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะ พินขออนุญาตให้ดูเป็นธนบัตรใบละ 1,000 นะคะ เพราะว่าใบละ 1,000 เป็นใบที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วเงินเวลาใส่ในกระเป๋าสตางค์ต้องใส่เข้าไปทั้งหมดได้ทั้งใบ โดยที่เงินจะไม่โผล่ออกมานะคะ ถ้าเงินโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ จะส่งผลให้เก็บเงินไม่อยู่ เขาเข้าบ้านไม่ได้นั่นเองค่ะ เหมือนเราค่ะ เข้าบ้านไม่ได้เราก็ไม่อยู่ใช่ไหมคะ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลต้องเป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ เพราะขอนไม้จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือจะเป็นขอนไม้นิดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นกระเป๋าสตางค์ซิปรอบนะคะ หรือเป็นกระเป๋าสตางค์แบบพับก็ได้ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์แบบพับนะคะ เงินก็ต้องเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบนะคะ แล้วกระเป๋าสตางค์นะคะ วันนี้ถ้าคุณใช้กระเป๋าสตางค์อยู่แล้วนะคะ พินแนะนำให้ใช้สีที่หนุนดวงการเงินของเรา จะได้มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภ โอกาสช่องทางจะได้เข้ามาง่ายๆคล่องๆนะคะ คนเก่งมีเยอะนะคะ แต่คนเฮงนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้มีโอกาสช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ นอกจากจะออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ พินจะมีพุทธคุณหนุนการเงินโชคลาภณเมตตานะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคล พื้นดวงมีปัญหาหรือว่าฐานบุญนะคะ โอกาสช่องทางที่ได้มาส่งผลให้เก็บเงินไม่อยู่นะคะ มีปัญหาเรื่องฐานบุญ พินจัดยันนำโชคให้ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่อีกเลย และไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถาด้วยเพราะกระเป๋าสตางค์ทำพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะ